LINE MyShop กับ Sale Page ต่างยังไงนะครับ ก็ LINE MyShop ข้อเสียของมันหลักๆ ติดตั้งพิกเซลไม่ได้ แต่ Sale Page สามารถติดตั้งพิกเซลได้ LINE MyShop มี template ที่คุ้นเคยสำหรับลูกค้า ลูกค้าไปซื้อร้านไหน template เหมือนกันนะ LINE MyShop เปิดรับชำระได้ทั้งเงินสดเก็บปลายทางบัตรเครดิต ค่าใช้จ่าย LINE MyShop ไม่มีจนกว่าลูกค้าจะชำระผ่านบัตรเครดิตชำระผ่านบัตรเครดิตเราจะโดนชาร์จ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ลูกค้าไม่โดน ใครมี LINE ก็คือไปเปิด My Shop เถิดขอร้องใช้เวลา set up ไม่นาน ข้อดีของมันคือแชทได้ด้วย มันจะมีแอป My Shop ด้วยนะในมือถือมีแอป My Shop นะลูกค้าเนี่ยคุยผ่านไลน์ส่วนตัว แต่เราตอบในแอป My Shop ก็ได้ หรือจะตอบในแอป LINE โอ เอ ก็ได้ ลูกค้าสั่งซื้อได้เองเนาะก็สั่งซื้อได้เองหรือจะแชทหาเราก็ได้ หรือสมมติว่าเราคุยผ่าน LINE โอ เอ ใช่ไหมฮะแล้วแบบลูกค้าจะซื้อเราออกออเดอร์ได้เลยคือยิงคำสั่งไปให้เขาซื้อลูกค้ารับกี่เซตคะส่งเปี้ยงเลย แล้วลูกค้าก็ชำระเงินกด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 ระบบก็ดึงยอดไปหลังบ้านเรานะครับแต่ว่าข้อเสียคือไม่สามารถปรับรูปแบบได้เอง ซึ่งเป็นข้อเสียที่เป็นข้อดี sale page เราอาจจะต้องปรับรูปแบบเอง ซึ่งก็ปวดหัวเราลูกค้าไม่คุ้นเคย My Shop เนี่ยปรับเองไม่ได้ มันก็จะหน้าตาเหมือนเหมือนกันหมดส่วน sale page เนี่ยนะครับก็อาจจะข้อดีคือติดตั้งพิกเซลได้ รูปแบบต่างกันแล้วแต่ร้านว่าใครจะดีไซน์ออกมาแบบไหนนะรับชำระส่วนใหญ่ก็เงินสดกับเก็บปลายทางบัตรเครดิตเนี่ยไม่ใช่ทุกอันที่จะเปิด ไม่สามารถแชทเพิ่มเติมได้นะจะซื้อก็ซื้อนะครับยกเว้น add ไลน์ sale page สมมติเคยมีคนชอบดีไซน์อาจจะปรับอยากจะปรับ sale page เองก็แล้วแต่